ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่าง ให้ธรรมะแก่พวกเราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย บนโลกนี้ สรรพสิ่ง ไม่มีอะไรเลย สักสิ่งสักอย่างที่จะเที่ยงแท้ และแน่นอนเสมอไป ลูกทั้งหลาย คนเรานี้ ถึงแม้ว่าจะสวยแค่ไหน จะหล่อแค่ไหน ก็กลายเป็นยักษ์ได้ เมื่อมีความโกรธ ความโมโห เข้ามาอยู่ในตนเอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ไม่ว่าจะสวย จะรวยแค่ไหน จะหล่อแค่ไหน ก็กลายเป็นโจรได้ เป็นมารได้ เมื่อเป็นคนไม่มีศีลธรรม อยู่ในตนเอง จะดีแค่ไหน ก็ไม่ดีได้ ถ้าเรา ไม่ได้รักษา ความดีนั้นเอาไว้ ลูกทั้งหลาย จะชั่วแค่ไหน เรา ก็สามารถที่จะเป็นคนดีได้ เมื่อเราเลิกทำความชั่วนั้นแล้วจะรวยแค่ไหน ก็จนได้ เมื่อเงินทองที่เรานั้นมีอยู่ หมดไป เพราะเงินทองนั้น เมื่อมันมีมา มันย่อมมีไปเป็นธรรมดา ลูกทั้งหลายเอ๋ย ถึงแม้ว่าเรานั้น จะจนแค่ไหน เรา ก็สามารถรวยได้ เมื่อมีเงิน ขึ้นมาแล้ว เพราะเงินทองนั้น ไม่ได้แปลว่า เราจะไม่มีตลอดไป แม้วันนี้เราไม่มี สักวันหนึ่ง มัน ก็ย่อมต้องมีขึ้นมา หากว่าเรานั้นอยู่ในศีลในธรรม สร้างคุณงามความดี เป็นคนดี จะอยากรวยแค่ไหน ถ้ามันไม่รวย เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ลูกทั้งหลายเอ๋ย ต่อให้เรานั้น จะอยากรวยอยากรวย ตะโกนทุกวัน เป็นทุกข์ทุกวัน ขอทุกวัน มันก็ไม่รวยหรอกลูก และเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะสิ่งทั้งหลายนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากของเรา ถึงแม้ว่า เรานั้นจะไม่อยากรวย ถ้ามันจะรวย ก็ห้ามอะไรมันไม่ได้ ลูกทั้งหลาย ถึงแม้ว่าเรานั้นไม่ได้อยากรวยเลย รวยก็ได้ ไม่รวยก็ได้ ไม่มีความอยาก และไม่อยาก อยู่เฉยๆธรรมดาของเราอย่างนี้แหละ แต่ถ้ามันจะรวย มันก็จะรวยของมันเอง โดยที่เรานั้น ก็จะไปทำอะไรมันไม่ได้ ทำนิดทำหน่อย มันก็มีเงินขึ้นมาเอง ลูกทั้งหลาย ถึงแม้ว่าเรานั้น จะไม่อยากจนเลย ถ้ามันจะจน เราก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดี ห้ามความยากจนนั้นไม่ได้เลย มันก็เทเอาเทเอา เพราะว่าความยากจนนั้น มันก็มาเกิดขึ้นกับเราแล้ว ไม่มีใครหรอกลูก ที่อยากรวยแล้วก็จะรวยเลย ที่ไม่อยากจนแล้วจะไม่จน ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็เป็นไปอย่างนั้น ตามธรรมดาของเขา ต่อให้เรานั้น จะไม่อยากตายแค่ไหน ถ้าหากว่าถึงเวลาแล้ว เราก็ต้องตายอยู่ดี ต่อให้เรานั้น จะอยากตายแค่ไหน ถ้ามันยังไม่ตาย มันก็ต้องอยู่ต่อไป ลูกทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่ได้เกิดขึ้น ตามใจเราเลย ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะว่าเราอยาก หรือไม่อยาก มัน จะเกิดขึ้นเป็นธรรมดาของมัน เพราะมัน เป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้นแล้ว ถึงแม้ว่าเรา จะสวยแค่ไหน จะหล่อแค่ไหน จะรวยแค่ไหน จะจนแค่ไหน จะดำจะขาว จะแก่ จะเด็ก ก็ตายเป็นทั้งนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความตายนี้ อยู่ในทุกวัย ความตายนี้ตายได้ ในทุกๆเวลา ไม่จำกัดอายุขัย ไม่จำกัดว่าจะต้องอยู่ไหน ใครคนใดคนหนึ่ง หรืออยู่ในระดับใดทุกคน ล้วนแล้วแต่ต้องตายทั้งนั้น มีโอกาสที่จะตายทั้งนั้น และถึงแม้ว่าเรา จะสวยจะหล่อ แค่ไหน ความสวยความหล่อนั้น ก็จะต้องเสื่อมไป อยู่ดี จะต้องเสื่อมไปในสักวันหนึ่ง สิ่งทั้งหลายนี้ มันไม่เที่ยงแท้ เดี๋ยวมันก็ย่อมต้องดับ ไปตามกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าเทวดาก็ต้องวนกลับมาเกิด วนกลับมาเกิดแล้ว ก็ต้องมีแก่มีเจ็บและมีตาย วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ ไม่จบไม่สิ้นถึงแม้ว่าเรานั้น จะเก่งแค่ไหนแต่ทุกคนก็ต้องวนเวียนอยู่ยังคงต้องทุกข์อยู่ในวัฏสงสารมีกฎของกรรม เป็นผู้บัญชาให้เกิดให้เป็นไปตามกรรมของตน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ถึงแม้ว่าเรานั้นจะฉลาด จะเก่ง จะเป็นแบบไหน จะเป็นนางฟ้าเป็นเทวดา จะเกิดเป็นสัตว์ หรือจะเป็นอะไร ทุกคนก็ยังคงต้องวนเวียน อยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่รู้จบ ไม่รู้ที่สิ้นสุดและ ยังคงมีกฎของกรรมนั้น เป็นผู้บัญชา ให้เราเวียนว่ายตายเกิดกลับมาตามกรรมของตนโดยมีกฎของไตรลักษณ์นั้นคือทุกอย่างไม่เที่ยงแท้คลุมเอาไว้อยู่อีกชั้นหนึ่งเราทุกคนไม่สามารถที่จะหนีในสิ่งนั้นพ้นได้เลยมีแต่เพียงแค่การดับการเกิดเท่านั้นเองลูกทั้งหลายเอ๋ยสรรพสิ่งมีเพียงแค่เกิดขึ้นดับไปทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติไม่ว่าจะเป็นเรา ไม่ว่าจะเป็นเขา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาเท่านั้นถึงเวลา มันก็ย่อมเสื่อม สลายไป ตามกาลเวลาของมันอยู่ดี จงปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยให้ว่างๆไม่มีเราไม่มีเขา ทำให้จิตของตนนั้น ว่างเว้นจากความยึดติด ยึดมั่นถือมั่น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเถิด เพื่อพ้นจากวัฏสงสารนี้ คนที่จะพ้นจากกฎของกรรมกฎของไตรลักษณ์ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดดับเกิดเวียนวนไปมาอยู่ในกฎทั้งหลายนี้เป็นผู้ที่พ้นจากวัฏสงสารแล้วเท่านั้น ลูกทั้งหลาย ลูกจงบำเพ็ญหาทางออก มาจากวัฏสงสารนั้นเถิดเพื่อลูกนั้น ไม่ต้องไปจมอยู่กับ สิ่งที่ลูกนั้น ต้องเผชิญ ต้องผ่านพ้น เหมือนบุคคลหนึ่ง ที่ต้องเดินทางไป ไกลแสนไกล ไม่รู้จุดหมาย ว่าจะไปที่ไหน จะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องเดินต่อ จะล้าแค่ไหนก็ต้องเดินต่อเดินยาวไกลยาวนานไม่มีที่สิ้นสุด ในวัฏสงสารนี้ เส้นทางนั้น ก็ยาวเช่นนั้นแหละลูก การเดินทางของจิตลูกนั้น ก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน วนเวียนอยู่ ในวัฏสงสารนี้ แม้จะเหนื่อย จะล้า จะท้อจะทุกข์จะทรมานขนาดไหน ก็ต้องไปต่อ ตามกรรมของตน จงกระทำความดีเถิดลูก แสวงหาความพ้นทุกข์เถิด ประตูแห่งทางพ้นทุกข์นั้นยังเปิดอยู่ จงก้าวมาเถิด แล้วลูกนั้นจะพ้นจากความทุกข์ สาธุ